ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ไม่พ้นนะครับพายุโซนร้อนนะฮะถล่มอีกแล้วนะครับผมอยู่ที่ ฮะถล่มไชยวานนะครับน่าเสียบ้านเสียหายหนึ่งหลังนั่นเองนะครับผม อ๋อโชคดีไร้คนเจ็บนะครับ มา แหมระบาดไปทั่วเลยฮะไชยวานก็เจอนะครับพายุ อ่าฤดูร้อนนะครับถล่มไชยวานนะครับเสียหายหนึ่งหลังครับโชคดีไร้คนเจ็บ พายุโซนร้อนพัดกระหน่ำนะพื้นที่เขตเทศบาลตำบลไชยวาน ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายนะครับหนึ่งหลัง โดยบ้านที่ได้รับผลกระทบคือบ้านเลขที่สองสามหกหมู่สาม ตำบลไชยวานอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีซึ่ง หลังคาถูกลมพัดนะฮะปลิวจน เห็นท้องฟ้าโชคดีนะครับไม่มี ผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับขณะนี้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ประสาน งานไปยังเทศบาลไชยวานเพื่อให้อาจทราบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือนะครับผม นะฮะภาพข่าวโดยสภ.ไชยวาน นั่นเองนะครับ นี่เหตุการณ์หนึ่งนะครับผมจากบ้านผือบ้านผือนี่หนักจริงๆนะครับแต่ไชยวานก็ ลงสำรวจยังไม่ได้ลงสำรวจผมว่ายังไม่ได้ลงสำรวจแต่ทีนี้ว่าภาพนี้จากภาพข่าวของสถานีตำรวจภูธรไชยวาน นะครับก็รายงานมาเพื่อ ให้ชาวทั่วประเทศได้รับรู้นะครับผมพายุโซนร้อนนะครับผมกระหน่ำนะฮะถล่มไชยวานนะครับบ้านเสียหายหนึ่งหลังแล้วว่างั้น เปิดเลยครับผมเหลือแต่ต้นเหลือแต่เสานะฮะอ่ะ เราไปดูพร้อมๆกันกับ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับผมนะฮะ อ่าไปดูพร้อมกันเลยนะครับผม จากภาพเหตุการณ์นะครับเอาเอาเป็นภาพที่เสาก่อนก็แล้วกันนะครับผม นู่นนะครับโดนเหลือแต่เสานะครับเหลือแต่เสาก็ว่าอย่างนั้น เหลือแต่เสาจริงๆนะครับลมนะครับผม ไม่มีความปาณีเลยครับนะ นะ นะถึงบ้านจะสวยก็ไม่ปาณีนะครับ พายุ โซนร้อนนะครับถล่มไชยวานนะครับบ้านเสียหายหนึ่งหลังนะครับเกลี้ยงเลยนะครับ ไอ้หลังคานี้ปลิวว่อนไปเลยนะครับจั่วเจอแล้วก็ไปตามลมเลยครับผม นะฮะ อ่ะดูภาพที่สองต่อไป นี่ครับ สักครู่ สักครู่นะครับผม ใช่นะครับไม่ใช่นะครับผมนะฮะ อ่ามาดู ตรงนี้ นี่ก็ภาพนะครับภาพที่สองมา นี่นะครับผมเจ้าหน้าที่นะครับก็ได้มาสำรวจดูนะครับผมความเสียหายนะครับเห็นได้เด่นชัดเลยนะครับผมนะฮะได้เด่นชัดเลย โดย ได้รับความกระทบนะครับบ้านเลขที่นี้ครับสองสามหกหมู่สามตำบลไชยวานอำเภอบ้านอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี ซึ่งพัง หลังคานี้หายเกลี้ยงเลยนะครับผมนะฮะ หลังคานี้หายเลย นะฮะ โอ้สุดยอดเลยนะครับผม นะลมนี่ก็แรงจริงๆนะครับ แรงลมเขาว่าอย่างนั้น อืม อย่างนี้ว่ายังไงชื่นชมใช่ไหมเนี่ยอ่าแรงจริงๆนะครับผมอ่ะดูนะสังกะสีกับอ่าจั่วนะครับได้มากอง ลงที่พื้นนะครับ เนี่ยกองลงที่พื้นเลยนะครับผม โอ้โห ถอดโครงหลังคา สุดยอดสุดยอดอ่าเจ้าหน้าที่ก็ได้ถ่ายภาพบันทึกภาพในเหตุการณ์ไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็จะได้มาช่วยต่อไปนะครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านประสานงานทางเทศบาลเทศบาลก็ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับอ่าเร่งด่วนหน่อยนะครับผมเผื่อฝนฝนมาอีกก็โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับนี่ก็ชี้บ้านบ้านบ้านฉันพังหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วว่างาน นะครับทางผู้ใหญ่บ้านก็ประสานงานทางเทศบาลไชยวาน นะครับเพื่อให้ทราบและถึงความเสียหายนั่นเอง นะครับอ่าบอกต่อๆกันไปแชร์แชร์กันไปนะครับผมนะฮะ ก็ได้ผลกระทบจากอ่า พายุ นะฤดู ร้อนนะครับถล่มไชยวานในครั้งนี้ถ้าก็ทำบ้านเรือนประชาชนเสียหายหนึ่งหลัง นั่นเองนี่เจ้าของบ้านใส่เสื้อสีขาวนะครับยืนอยู่นะครับผม ด้วยความโศกเศร้านะครับบ้านทั้งหลังที่สร้างมานี้หลังคาเปิดหมดเลยนะครับ โอ้ สร้างความเสียใจให้กับเจ้าของบ้านนะครับ แต่จะทำยังไงได้นะครับผมก็ ผู้ใหญ่บ้านก็ยื่นมือมาช่วยนะครับประสานงานทางเทศบาลไชยวานให้มามุงหลังคา เร่งด่วนเลยนะครับผมมาเยียวยานะครับ นี่นะครับผมนะไม่รู้จะไปนอนที่ไหนนะครับผม ยังไงก็จัดการที่หลับที่นอนให้ อ่าคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับผมนะฮะ อ่าทางเทศบาลก็หาจัดที่หลับที่นอนหน่อย กับนู่นบ้านพังหมดแล้วนะครับมาบ้านพังหมดแล้ว นะครับ โอเค นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับผู้ใหญ่ใจดีที่ อ่าอยู่ในพื้นที่นะครับผมอย่านิ่งเดียวดายเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่า อ่าราษฎรเดือดร้อนก็ลงมาช่วยเหลือป่านนี้คงจะช่วยเหลือแล้วล่ะครับผมช่วยเหลือแล้วก็ช่วยเยียวยาแล้วก็จะมุงหลังคุงหลังคาใหม่ให้มันแข็งแกร่งแข็งแรงนะฮะสู้กับพายุโซนร้อน นะครับ นี่ถล่มไชยวานเมื่อวานนี้ก็ถล่มบ้านผือ นะแถวจำปามงนี้ลาบคาบเลยนะครับ ครับผม แถวจำปามงนี้ลาบคาบเลย นะครับเป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับผม นะฮะ บ้านเสียหายตั้งร้อยเก้า เก้าสิบสามหลังใช่ไหม โอ้ไม่สบาย <coughs> ประทานอภัย เสียหายเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบแปดหลังนะครับผมโอ้โห นะฮะ นี่นะครับเพื่อความเสียหาย ครับก็เวลาก็หมดนะครับผม นะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook สวัสดิ์เครือพิมาย TikTok วราพรพาเที่ยว YouTube บ้านผือทีวีนิว search ที่ Google เลยนะครับบ้านผือทีวีนิวภาษาไทย นะครับแล้วก็ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีห้องภาพดีเจเจ๊เอ๋แคนตัสลุงเอ๋บ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มนะครับห้างทองแม่พิจิตรสาขาเจ็ดตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเยาวราชนะครับผมนะครับเปิดจันทร์ถึงเสาร์ปิดวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ ครับรายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิวเอชดีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ